Suzuki เอ็กซ์ แอล เซเว่น รถยนต์ Multi Dynamic Crossover ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน โดดเด่นขั้นสุดระดับ เอ็กซ์ แอล กับสีใหม่สไตล์ Two-Tone พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี และกระจังหน้าโครเมียม สัมผัสและทดลองขับได้ที่โชว์รูม รถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ อัปเดตแพทช์ใหม่ FIFA Online สี่ เพิ่มนักเตะไอคอน Manchester United ที่พวกเรารัก นำโดยรอยคีน พอล สโคลส์ และเวน รูนี่ พร้อมนักเตะคลาสใหม่ ยี่สิบเอ็ด ยู ซี แอล และโหมดใหม่ Multi Squad League สนุกได้ทั้งคอมและมือถือคลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ Ins มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา เสื้อยืดที่พร้อมอยู่กับคุณตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สั่งซื้อ สาม สีขึ้นไปจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกค่าบริการเพิ่ม สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ ห้า ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด สามที่นั่งสุดท้ายเท่านั้นนะครับ โอกาสทองของแฟนปีศาจแดงนะครับ เมื่อชีวาสผู้สนับสนุนหลักของสโมสรครับ จัดที่นั่งชมเกมสุดพิเศษให้กับชาวดูบอลกับแนทจำนวนจำกัด ในทริปที่เราจะพาทุกท่านไปชมเกมพรีเมียร์ลีกนัดส่งท้ายเกมเหย้า เจอกับเชลซีวันที่ สิบสองถึงสิบเก้า พฤษภาคมนี้นะครับ นอกจากพาชมเกมและทัวร์สนามบอลแล้วนะครับ พ่อบ้านใจกล้าอย่างพวกเราสามารถพาคุณแฟนไปช้อปปิ้งได้นะครับ ในทริปเนี่ยมีแหล่งช้อปปิ้ง rare item ครับ นำโดย Oxford Street แห่งมหานครลอนดอนที่ห้ามพลาดนะครับ ใครสนใจครับ รีบ inbox มาที่เพจดูบอลกับแนทได้เลยนะครับ เหลืออีกแค่ สาม วันเท่านั้นนะครับ ก่อนจะเข้าเรื่องฟุตบอลนะครับ มีประเด็น Talk of the Town ที่ถูกนำมาพูดถึงกันครับ นั่นคือประเด็นดราม่าระหว่างการประกาศผลรางวัลออสการ์กับปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างวิลสมิธกับคริสร็อกฮะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อร็อกในฐานะนักพูดเชิง comedy ครับไปแซวเจด้าสมิธภรรยาของวิลเกี่ยวกับเรื่องของทรงผมที่เธอต้องโกนออกครับ ก็ประมาณว่าเจด้าน่าจะเตรียมไปเล่นหนัง จี ไอ Jane ภาคสองแน่ๆเลย อะไรแบบนี้คือมุกที่ทางคริสร็อกเนี่ยแซวนะครับ ซึ่งนางเอกของเรื่อง จี ไอ Jane ในภาคแรกคือเดมี่มัวร์เนี่ยต้องโกนผม แต่ว่าที่เจด้าต้องโกนผมเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเธอจะไปเล่นหนังนะฮะ เพราะว่าเธอเนี่ยมีปัญหาเรื่องโรคผมร่วงจริงๆ ฉะนั้นการแซวของร็อกเลยเป็นการไปจี้จุดทางเจด้าครับ และเจด้าก็ไม่ขำด้วยคือสีหน้าออกในงานออสการ์ชัดเจนเลยว่าคือเธอไม่โอเคนะครับ นั่นก็ทำให้วิลทำในสิ่งที่หลายคนไม่คาดคิดครับ ด้วยการเดินขึ้นไปบนเวทีแล้วก็ไปตบหน้าร็อก ท่ามกลางความตกตะลึงของผู้ชมทั่วโลกนะครับ หลายคนก็คิดเอ๊ะมันเป็นสคริปต์เป็นบทหรือเปล่า แต่ว่าสุดท้ายพอวิลไปนั่งแล้วก็ตะโกนออกมาว่าอย่ามายุ่งหรืออย่าพูดชื่อของภรรยาผมนะฮะ คนก็เลยคิดแล้วเออไม่ขำไม่ตลกและไม่ใช่สคริปต์และนี่อาจจะเป็นเรื่องจริง กระแสก็แบ่งเป็นสองฝ่ายครับ ฝากทางหนึ่งของบ้านเราก็มองว่าสิ่งที่ร็อกพูดเป็นการบูลลี่ และเป็นมุกที่ไม่ให้เกียรติอาการป่วยของผู้หญิงนะฮะ เพราะว่าเรื่องความสวยความงามก็ถือเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆในชีวิตของพวกเธอครับ แต่ขณะเดียวกันอีกฝากหนึ่งซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวอเมริกันนะฮะ ก็จะคุ้นชินกับมุกตลก แม้ว่าค่อนข้างจะเป็นการเสียดสีที่รุนแรงก็ตามอาจจะเป็นการกึ่งบูลลี่ แต่คนอเมริกันเนี่ยเขาอิงเรื่องของสิทธิเสรีภาพในการพูดหรือว่า freedom of speech ครับ แล้วก็มองไปที่ประเด็นที่วิลเนี่ยขึ้นไปทำร้ายร่างกายร็อกมากกว่า คือไปชี้ประเด็นนี้มากกว่า แล้วก็มองว่า วิลสมิธเนี่ยไม่ควรจะไปทำการรุนแรงไปสร้างความรุนแรงแบบนั้นบนเวทีโอเคเข้าใจว่าเป็นแค่การตบนะครับแต่มันก็เป็นการแสดงความรุนแรงออกไปครับส่วนนี้ครับทุกคนกับแนทเองก็มองว่าเราไม่สนับสนุนทั้งการบูลลี่และการทำร้ายร่างกายหรือว่าความรุนแรงคือเราเข้าใจแล้วก็เห็นด้วยกับทั้งสองฝ่ายนะครับในสังคมเราเนี่ยเราควรจะให้เกียรติซึ่งกันและกันครับอาจจะตลกได้แซวได้แต่ก็ต้องมีขอบเขตเช่นเดียวกันนะครับก็ควรจะมีการระงับอารมณ์ฮะไม่ควรจะไปแสดงความรุนแรงใดๆครับนี่คือแง่คิดเล็กๆน้อยๆจากเรื่องนี้ในมุมของผมนะครับท่านไหนเห็นต่างก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเอาละครับกลับมาที่เรื่องราวของสโมสรนะครับผมเริ่มจากประเด็นเรื่องสัญญาของนักเตะภายในทีมที่ฟาบริโซ โรมาโนรายงานไปเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับซึ่งโรมาโนก็ยืนยันนะครับว่าสัญญาของเจสซี่ลินการ์ดเอดินสันคาวานี่แล้วก็ควนมาต้าไม่น่าจะได้รับการต่อออกไปนะครับส่วนปอป็อกบาครับโรมาโนไม่ได้พูดถึงนะครับส่วนใหญ่เนี่ยผู้สื่อข่าวของอังกฤษระดับสูงก็รายงานตรงกันว่าป็อกบายังไม่ตัดสินใจนะครับส่วนนักเตะที่สัญญาใหม่ไม่น่าจะมีปัญหาเนี่ยคนแรกคือบรูโน่ เฟอร์นันเดสที่หลักๆคือต้องการเพิ่มค่าเหนื่อยให้มากขึ้นเป็น สองแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ครับซึ่งส่วนนี้ก็น่าจะราบรื่นดีการประกาศเรื่องสัญญาใหม่ของบรูโน่ก็น่าจะมีขึ้นในเร็วๆนี้นะครับส่วนอีกรายคือลุคชอที่สโมสรจะเริ่มเจรจาเช่นกันนะครับแน่นอนคือเรื่องที่ยังไม่ได้ข้อสรุปตรงเนี้ยก็น่าจะเกี่ยวกับสัญญาของป็อกบานั่นแหละครับแต่ก็อย่างที่เราเคยคุยกันในหลายเทปนะฮะถ้ากุนซือคนใหม่ของยูไนเต็ดเนี่ยมีสไตล์ฟุตบอลที่เน้นเคาะบอลสั้นแล้วก็บีบ pressing เข้มข้นมันก็ไม่น่าจะตรงกับแนวทางของป็อกบาใช่ไหมล่ะครับฉะนั้นก็มีโอกาสสูงที่เจ้าป๊อกจะย้ายทีมออกไปฮะซึ่งพักหลังเนี่ยป็อกบาก็ให้สัมภาษณ์แบบค่อนข้างจะส่งนัยยะพอสมควรเหมือนกันนะครับป๊อกบอกว่าเขาต้องการคว้าแชมป์มากๆไม่ว่าจะเป็นกับสโมสรไหนก็ตามซึ่งก็นั่นแหละครับถ้าป็อกบามองว่าที่อื่นจะมอบแชมป์ให้กับเขาได้ก็คงจะต้องเคารพการตัดสินใจของเจ้าป๊อกนั่นแหละเนาะส่วนประเด็นเกี่ยวกับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับล่าสุดพี่โดที่กำลังเตรียมตัวลงแข่งขันนัดเพลย์ออฟชี้ชะตาไปบอลโลกกับนอร์ทมาซิโดเนียในช่วงกลางสัปดาห์นี้ก็ตอบนักข่าวแบบเผ็ดร้อนเลยนะครับพี่โดบอกว่าเขาเนี่ยเห็นผู้สื่อข่าวหลายคนถามคำถามนี้มาตลอดว่าสรุปแล้วเนี่ยเขาจะอยู่ต่อที่ยูไนเต็ดหรือว่าจะย้ายออกไปพี่โดบอกว่าเขาจะขอตัดสินใจอนาคตของตัวเองด้วยตัวเขาเองฮะไม่ว่าจะเป็นการอยู่ต่อหรือว่าจะย้ายออกฉะนั้นถ้าจะมาขาดคั้นมาเอาคำตอบแบบชัดเจนจากเขาเนี่ยก็คงจะต้องรอฟังจากตัวพี่โดเองอีกทีหนึ่งพี่โดบอกว่าตัวเขานี่แหละมีอำนาจในการตัดสินใจสูงที่สุดแล้วตรงนี้ถ้าอ้างอิงจากสื่อระดับสูงของอังกฤษเนี่ยมีรายงานก่อนหน้านี้จริงนะครับว่าพี่โดจะตัดสินใจอยู่กับทีมต่อไม่ว่าทีมจะจบ top four หรือเปล่าแต่ว่าพี่โดก็จะอยู่ช่วยยูไนเต็ดนะฮะแต่ตอนนี้พอพี่โดมาบอกแบบนี้ก็คงจะต้องรอข้อสรุปกันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก่อนอื่นยังไงก็ต้องเชียร์พี่โดให้ไปบอลโลกแล้วก็เอาชนะนอร์ทมาซิโดเนียให้ได้ก่อนนะครับสู้ๆนะพี่โด ส่วนเรื่องที่เป็นที่พูดถึงของแฟนๆยูไนเต็ดในรอบวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับผมรวมให้สองประเด็นด้วยกันฮะประเด็นแรกคือบทสัมภาษณ์ที่น่าประทับใจของเวนรูนี่ที่พูดจนแฟนผียิ้มกันแก้มปริเลยนะครับพี่เวนบอกว่าที่เขามาอยู่ในวงการผู้จัดการทีมเนี่ยก็เพราะความฝันสูงสุดคือการได้เป็นกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเท่านั้นนะฮะคือพี่เวนรู้ดีครับว่าวันนี้เขายังไม่พร้อมแต่ว่าเขาจะวางแผนระยะยาวเพื่อให้สักวันหนึ่งเนี่ยความฝันของเขาเป็นจริงให้ได้เราก็หวังว่าสักวันนายจะพร้อมนะพี่เวนนะส่วนอีกประเด็นหนึ่งคือคำให้สัมภาษณ์ของหลุยส์ฟานกาลที่แนะนำเอริกเทนฮากว่าควรจะย้ายไปคุมทีมที่เป็นสโมสรฟุตบอลมากกว่ายูไนเต็ดที่เป็นสโมสรที่หาผลกำไรหรือว่าสโมสรการค้า จริงๆต้องยอมรับนะครับว่าช่วงที่ฟานกาลคุมซึ่งเป็นช่วงที่เอ็ด วูดเวิร์ดอดีต ซี อี โอ ของยูไนเต็ดในตอนนั้นทำงานอยู่เนี่ยตอนนั้นเอ็ดแทบจะไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอลจริงๆครับแต่ว่าเวลามันก็ผ่านไป เจ็ดแปด ปีแล้วเนาะแต่ถ้าเป็นตอนนี้ซึ่งสโมสรเริ่มจะมีการแต่งตั้งผอ.กีฬาแล้วก็ผอ.เทคนิครวมถึงเปลี่ยน ซี อี โอ เป็นริชาร์ดอาร์โนซึ่งโอเคฮะเข้าใจว่าอาร์โนเก่งด้านการเงินนะครับแต่ว่าอาร์โนก็คงจะได้เรียนรู้บทเรียนอะไรจากตอนที่เอ็ดทำแล้วก็น่าจะพยายามทำความเข้าใจด้านฟุตบอลเพิ่มขึ้นบ้างนั่นแหละผมสรุปไปในไลฟ์วันจันทร์นะครับว่าถ้ายูไนเต็ดเปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงกุนซือที่พวกเขาต้องการอย่างเช่นเอริกเทนฮากเองก็น่าจะประทับใจและโอเคกับโปรเจกต์ของสโมสรเองนะฮะแต่ก็อย่างที่บอกแหละครับแฟนๆเห็นด้วยกับสิ่งที่ฟานกาลพูดแต่ทุกคนย่อมเปลี่ยนแปลงกันได้ครับผมก็ยังมีความหวังนะครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สำเร็จก็แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้ายังหวังผลเรื่องการค้าเรื่องกำไรเหมือนเดิมนะฮะหรือทำอะไรไม่มีการวางแผน คุณก็จะถูกแมนซิตี้หรือว่าลิเวอร์พูลทิ้งห่างไปเรื่อยๆเรื่องแชมป์ถ้าคุณทำแบบเดิมก็คงไม่ต้องพูดแหละครับโอกาสเป็นไปได้น้อยมากครับสิ่งสำคัญคือคุณต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็มองสโมสรอื่นแล้วก็ทำในสิ่งที่ถูกต้องในสิ่งที่สโมสรอื่นทำเป็นแบบอย่างแล้วก็เท่านั้นแหละครับซึ่งข้อพิสูจน์ที่ทำให้เราเห็นว่าสโมสรเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วจริงๆหรือยังก็คงจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับข่าวจากลอริเวลครับผู้สื่อข่าวเทียร์หนึ่งจาก The Athletic ที่รายงานว่ายูไนเต็ดสนใจแฮร์รี่เคนไม่ว่าผู้จัดการทีมคนใหม่จะเป็นใครก็ตามนะครับซึ่งโดมกับนัทเองก็มองว่าเคนเก่งจริงนะครับและโค้ชทุกคนบนโลกก็ไม่เถียงในเรื่องนี้แต่สโมสรควรจะถามโค้ชใหม่ก่อนดีหรือเปล่าครับว่าจะใช้เคนไหมเราควรจะทำทุกอย่างตามโครงสร้างตามขั้นตอนไหมฮะคือจะซื้อใครก็ต้องถามโค้ชก่อนไม่ใช่การไปคว้าซูเปอร์สตาร์มาเพื่อหวังผลด้านการขายเสื้ออย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ถามคนคุมทีมนะฮะคือผมก็อยากได้เคนนะครับแต่แค่ต้องได้รับการยืนยันจากโค้ชใหม่ก่อนว่าเขาจะใช้เคนจริงๆแค่นั้นเองท่านไหนเห็นด้วยหรือว่าเห็นต่างกับผมเรื่องนี้ยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับผมรออ่านอยู่นะครับแต่เคนก็ไม่ใช่เป้าหมายเดียวของยูไนเต็ดในตำแหน่งศูนย์หน้านะครับวิทเวลก็ยังระบุต่อได้ว่ายูไนเต็ดเนี่ยยังให้ความสนใจดาวินนูเนสจากเบนฟิก้าซึ่งเป็นดาวยิงที่ดูบอลกับแนทเองพูดถึงไปในหลายคลิปก่อนหน้านี้นะครับและก็จะเป็นกองหน้าที่เนื้อหอมมากๆที่หลายสโมสรต้องการตัวครับ ส่วนอีกคนคือแทมมี่ เอบราฮัมครับจากโรม่าซึ่งโจเซ่ มูรินโญ่นั้นปั้นจนตอนนี้ทำได้ สิบห้า ประตูกับ สาม แอสซิสต์กับทีมหมาป่าในเซเรียอาฤดูกาลนี้ แต่ก็โดนตั้งค่าตัวไว้สูงลิบเลยครับถึง หนึ่งร้อย ล้านปอนด์เจอแบบนี้ก็หาทีมสู้ราคายากหน่อยนะนะมูนะ ซึ่งเชื่อว่ากองหน้าตัวใหม่ที่อายุไม่มากเท่าไหร่เช่นนูเนสอาจจะเป็นแนวทางที่เหมาะกับกุนซือใหม่นะครับ ถ้าเป็นเทนฮากก็โอเคละครับ เทนฮากก็น่าจะชอบสร้างทีมจากนักเตะที่ราคาไม่แพงแล้วก็อายุไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่ารายงานจากเจมส์ ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเทเลกราฟก็เสริมว่าเทนฮากน่าจะหนีบเอาแอนโทนีปีกชาวบราซิเลียนไปเล่นให้กับทีมใหม่ที่เขาจะไปคุมด้วย นั่นหมายถึงถ้าเทนฮากไปคุมยูไนเต็ดจริง ทีมก็มีโอกาสจะได้ตัวแอนโทนีสูงขึ้นนะครับ ก็สอดรับกับข้อมูลที่โรมาโน่ให้สัมภาษณ์กับดูบอลกับแนทไปเมื่อสัปดาห์ก่อนว่ายูไนเต็ดสนใจและเคยส่งแมวมองไปดูฟอร์มของแอนโทนีจริง ลองคิดเล่นนะครับ สมมติฤดูกาลหน้ามีนูเนสมายืนคู่กับพิโดและปีกขวาเป็นแอนโทนีกับการสร้างทีมในยุคใหม่ของเทนฮากคือถ้าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงก็น่าจะสนุกใช่ไหมล่ะครับ แต่ย้ำนะครับว่าเป็นแค่ประเด็นที่ผมยกขึ้นมาพูดคุยกับแฟนช่องเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ข่าวก็คงต้องรอตามเรื่องนี้กันต่อไป ทั้งประเด็นกุนซือคนใหม่ที่กำลังเข้มข้นมากขึ้น และน่าจะมีการสัมภาษณ์หรือว่าพูดคุยหาข้อสรุปกับอีกหลายคนในสัปดาห์นี้ รวมถึงอนาคตของแอนโทนีและนูเนสครับ ดูกับแนทเองก็จะนำมารายงานให้กับทุกท่านได้ทราบกันเหมือนเช่นเคยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับ กับโอกาสสุดท้าย สาม ที่นั่งสุดท้ายครับ ไปดูปีศาจแดงลงแข่งที่โอลด์แทรฟฟอร์ดกับพวกเรา ยืนยันว่าทริปนี้สนุกแน่นอน นอกจากไปดูบอลด้วยกันแล้ว เราก็จะได้รู้จักกันมากขึ้นด้วยครับ ใครสนใจรีบทัก inbox มาที่เพจดูบอลกับแนทนะครับ เหลือเวลาอีกแค่ สอง วันเศษๆเท่านั้นนะครับ ขอบคุณมากครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online สี่ และ Ins มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา